กูว่าเอามันละเว้ย
เขาบอกง่ายเถอะ
เป็นบ้าไปแล้วดิ
ไปเยี่ยไป
ไปเบ้าแบบคอยเบ้าบ่ได้เนาะได้ป่ะ
ไปยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นได้จังไหน
มันแรงขึ้นมา
เพิ่นมีลูกมีเมียแล้วเด้เนต
เออ
บนที่ตนลูกเจ้าของตาดำๆที่เนตเธอบอกมาสักคนเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ย
ไปเนต
เป็นอย่างมันสิบอะไรเว้ย ความมีแหงมันบ่เคยป่านนี่ผู้ใดอยู่แล้วเว้ย
เออพอนี่กูเห็นน้ำมัน
เด็ดพี่เบคะมันบ่ฟังมอมฉันเลยเบคะ
เนต
เดี๋ยว ในเวลายาชาจึงเวลามาฝ่าฟาง
เพคะ
อาจจะพาไปสู่วังพาไปเป็นเอกอ่างเคียงข้างครูบาไทยเนาะเนี่ยเนาะ
เรียนปาก
อาจารย์นักดนมี
นั่งยังเกาะ
ดนตรี
นะ
นักดนตรี
กดมีพะเนา
อาจารย์นักดนมือมีดเป็นอย่างคือหอนหมอนหมอน
แดก มึงบอกองค์ชายดูค่อยกีกีกับเขี้ยวไปเมื่อก่อน
โอ้ย
แม่มึง
หักผัวเขากันแล้วกันค่ะ
อาจารย์แม็ก
เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันมั่งได้ไหมแต่มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ
จ๋า
อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา
หัวเขา
ลงหน้าตาหรือพัญญากักตัว
ชะชะ
พอทุนหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า
เซ่อเซ่อ
ให้ฉันมาขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาทางสักคืนก็ยังดี
ไอ้แล้วรอแบบเซ่อเซ่อให้บาน
เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่ละมาป่ามาปล่อยไอ้น้องคอยจักเมื่อใดสิพอละทางไอแม่มาอยากพอหน้าผัวพันเป็นถูกเลยต้องมาทนถูกถูกเย็นแรงเศร้า รักพวกเขาไม่เศร้าแถมสะใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมว
อ๋อ
สิ้นวี่แววปลาย่างไม่มาข้างเฮือ ดึกดื่นฉันนอนโศกเศร้า ป่ามีเขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั่นมันยังฟังจ้า
จ๋า เป็นอีหยังโนเนี่ย
มองฉันเบอร์ยาไปค่ะ
โอ้ยเนาะ
มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่มาบ่ให้ละดีใจน้ำแน่ได้มาแม่เพราะได้ทำได้เอิญย้ำเอิญหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ้านตายเพียงว่ามีสิไลน้องมองกันมา วันวางนั้นมีบ้างไหมพี่มีบอก
นี่เหรอเนาะ
ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นอะไร
ทุกมือไปเลย
ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจ
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 291
ความสั มพันธ์ฉันยอมลวงตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจาน เมียน้อยก็ยังคอยคุณ หัวใจบุญยำนอนบ้าเบหัวใจบุญละยำนั้นมันยังฟังจ้า
เป็นอีหยังโนเนี่ย
มอมฉันเบอร์ยาไปค่ะ
โอ้ยเนาะ
มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่มาบ่ให้ละดีใจน้ำแน่ได้มาแวะเพราะได้ทับได้เอิญย้ำเหมือนหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ้านตายถึงบ่มีสิไลละมองกันมา วันวานมันมีบ้างไหมพี่ไม่บอก
มีเหรอเนาะ
ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นอะไร
ทุกมือไปเลย
ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมลวงตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ หัวใจบุญยำนอนบ้าเบหัวใจบุญละยำนอนบ้าเบอุกใจได้อูรมันเปิดบางสิมีบางบ่นอใดแต่รอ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 ใดแต่รอรอแล้วรอแล้ว นอนรอผัวเขา มันแสน กลุ่ม
อ่อนซ่อนเมียอายสู เออ สดตัวในพี่น้องครับผม
ขอบคุณค่ะ
ลำเลืองต่อก่อนพระน้องขอนแก่นครับพี่น้องออกกอดสาลิกา